ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับครัวคุณเวศน์นะครับ วันนี้จะมาทำแกงกะทิหอยขมนะครับผมใส่ ใบชะพูหรือใบอีเลิศนะครับผมก็จะมี ใบชะพู นี่พริกแกงนะครับผมพริกแกงเผ็ด กะทินะครับผมแล้วหอยจูบหรือหอยขมนะครับผม โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตั้งหม้อนะครับผม ใส่กะทิลงไปนะครับผม เราจะเคี่ยวกะทิ หัวกะทินะครับให้แตกมันก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยใส่พริกแกงลงไปนะครับผม กะทิเริ่มเดือดนะครับเราใส่พริกแกงลงไปนะครับผมเราก็จะเคี่ยวจนกว่ากะทิจะแตกมันอีกรอบนึงนะครับผม นะครับ เคี่ยวอย่างนี้นะครับผม ตีพริกแกง ให้ มันแตกมันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมกดแชร์ด้วยนะครับผมติดตามด้วยนะครับกับครัวคุณเวศน์นะครับผม ไฟอ่อนๆนะครับผมให้ กะทิมันแตกมันก่อนนะครับผม พอกะทิแตกมัน เราก็เติมกะทิลงไปอีกนะครับผม เดือดหน่อยนะครับเราใส่ใบมะกรูดเพื่อเพิ่มความหอมลงไปนะครับผม น้ำ เริ่มเดือดนะครับผมเราใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่หอยลงไป ให้เข้ากันนะครับ ให้มันเดือดแป๊บนึงนะครับแล้วเราจะใส่ ใบชะพูหรือผักอีเลิศลงไปนะครับ เดือดแล้วเราก็ใส่ ใบชะพูลงไปเลยนะครับผม นะครับ ปรุงรสด้วยรสดีนะครับผม น้ำปลานะครับผม น้ำตาลทรายนะครับผม รสชาติตามใจชอบนะครับผมชอบรสชาติแบบไหนก็ใส่ตาม ที่เราต้องการนะครับผม โอเคเดี๋ยวชิมก่อนนะครับ โอเคครับอันนี้ เสร็จเรียบร้อยครับเมนู แกง หอยขมกะทิพริกผัดพริกแกงนะครับใส่ใบชะพู ฝากติดตามกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครัวคุณเวศน์นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ